สวัสดีค่ะ
มีแค
น้ำหนึ่งนะคะ
นะคะ
วันนี้น้ำหนึ่งมาเข้าร่วมประกวดของซีสามสามสองนะคะ
สวยมาก มีแคปกติเนี่ยเขาก็จะแบบดูแลเรื่องผิวพรรณใช่ไหมแต่วันนี้มีแคอยากจะบอกว่ายังจะมีแบบไม่อยากมีขนอะใช่ไหม
Lisa Max Idol by เจฟนะคะ ค่ะ น้ำหนึ่งก็เป็นคนใช้เครื่องสำอางแต่งหน้าเป็นประจำนะคะ
เอออ่ะได้ทดลองหรือยัง
ก็
อยาก
ขาดไม่ได้เลยคือแป้งพับนะคะ
ดูเขาที่แบบว่าฉันไม่กล้าเสี่ยงขอขอดูได้ไหมอะไรเงี้ย
แล้วก็ by เจฟเนี่ยนะคะก็ตอบทุกปัญหาที่ต้องการได้คือ
ไม่ต้องกลัวค่ะว่าเรามีสองสูตรก็คือจะมีสูตรอ่อนโยนแล้วก็สูตรธรรมดาเออ
มี เอส พีเอส สามสิบบวกบวกบวกนะคะคือป้องกันแสงแดดจากกลางวันของ
ตรงนี้นะคะก็เพียงแค่เช้าสามทีปกติมีปัญหาเรื่องขนไหม
ของเราเองนะคะซึ่ง
ไม่มีค่ะปกติเลี้ยงเราเออจะพูดได้ไงต้องพูดหลังไมค์สิแหมก็ถามอะไรตรงนี้ใช่ไหม
ตอบโจทย์ที่น้ำหนึ่งต้องการพอดีอะค่ะแล้วก็มีสองเฉด เฉดผิวนะคะคือสามารถไฮไลท์
ถาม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 อีกแล้วถามอีกแล้ว
ไฮไลท์ดั้งก็ได้นะคะเพราะแป้งมีสองเฉดผิวอะค่ะ
คุยกับใครเรื่องถาม อ่ะ
ค่ะแล้วก็
ลองดูไหมคะ
อีกตัวหนึ่งนะคะคือ
เอาแม่ดีกว่าค่ะ
อ๋อ
อะไรไงก็สามารถที่กดไลค์เข้า
วีดนะ
Facebook ได้นะคะ แล้วก็รับในวันนี้ได้
อ๋อ
ลงทะเบียนได้รับของหรือยังได้ของรางวัลหรือยัง
ค่ะ
อ่าแน่แจหรือยัง
เป็นเพื่อนสาวดูแลผิวสวยผิวสวยของเจฟเลยนะคะ
ที่เราเดินมา ได้ของหรือยังอ่ะดูตรงนี้ก่อน ดูให้เต็มตาว่าศักยภาพของ
อีกตัวหนึ่งนะคะคือหวีนะคะ
บีของเราบีสเตชั่นของเราสามารถทำได้ขนาดไหนบอกได้เลยนะว่าเริ่มจากขนเนี่ยสามนาทีหายแล้วผิวยังดูกระจ่างใสด้วยเพราะว่าขนเนี่ยมันอาจจะทำให้เราดูหม่นหมอง
สวยมั่น เรียบเนียนทุกสัมผัสนะคะคือเป็นคนที่มี ขนอยู่แล้วค่ะขึ้นตามตัวเยอะแยะเลยแล้วก็ ขนรักแร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง
อะไรเนี่ยเออใช่ไหม
เป็นปัญหาในการถอน ฉันก็เลยคิดว่าตัดปัญหาในการ
เป็นไงคะรู้สึกยังไงบ้าง
ใช้อันเนี้ยค่ะ ภายในแป๊บเดียว สองสามนาทีก็
โอเค
สามารถกำจัดขนรักแร้ได้นะคะ
นะคะรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่ใช้แล้ว
ค่ะ เป็นหวีนะคะ สวยมั่นเรียบเนียนทุกสัมผัสนะคะ
เนียนขึ้นมากเลยเนียนเห็นไหม